สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่
อืม
ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
อืม อืม
อาหารเย็น นะคะ
อืม
มีพี่แดง มีเยซอ มีพระภู แล้วก็มีพอลลี่นะคะ ช่างตั้มเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้อิ่มแล้วเนาะ
อืม
ถ่ายตอนอิ่มแล้วนะคะนี่ ก็มีผักนะคะแกงหน่อไม้
ลาบเป็ด
อันนี้ลาบเป็ดใช่ไหมก็ย่างเนื้อ
เนื้อเป็ด
ย่างนะพี่แดง
อืม อืม
อืม ย่างเนื้อ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ลาบเมื่อวานเหรอ
แบบ
ไม่ใช่ลาบเป็ดซื้อมาใหม่
อ๋อ ซื้อมาวันไหน
เมื่อกี้นี่
เหรอซื้อที่รถเลยเหรอ
อืมซื้อมาจากเต่างอย
อ๋อ
อันนี้ย่างย่างแบบมีเดียมเนาะ
คิดว่าเป็น
ยังเห็นเลือด
ขนุน
ซิบๆอยู่นะ
ขนาดอ่อนต้มนะครับไม่ใช่ไม่ใช่นะอืม
มาจอด้วย
อันนี้ต้มต้มเนื้อวัว
ต้มเนื้อครับ
ที่ต้มที่ต้มแบบนี้คือเอ่อ
แล้วก็ มีแกง
ปัญหาคนที่ทำนะคะ คนที่ทำไม่มีฟันเนาะ
อืม อื
ฟันไม่ดี
ม
<laughs> ซอตดแตกอะ
อืมอืม อืม อืม
กินกินข้าวอยู่ก็ยังตดแตก
อืมใช่ไหม มา
โทษนะ
มาโอ้โหนี่ครับ
นั่งใกล้พี่แดงด้วย
อืม เสียงเสียงครุ
เอากลืนข้าวก่อน
นะ
มันเดี๋ยวสำลัก
เสียงครวญจากลำไส้ใหญ่นะครับ
ไปดีกว่า
อืม นะเออ
เอากินให้อิ่มก่อน
มาแล้วเลิกกันแล้ว
อายนะ
อืม
อืม
เสียงครวญจากลำไส้ใหญ่
ไปได้ซอสเด็ด
นี่ก็เรียกว่าเสียง
ประจำเลยจะทานอ่ะ
ผลิต
เสียงครวญจากลำไส้ใหญ่
กั้นหัวเราะไม่ได้แล้วตดอ่ะ
หรือว่าหรือว่าลมผ่านอาหารหมานะครับ
ได้ช็อตเด็ดพอดี
เอาตัวอายแล้วน่ะ
พูดเลยอ่ะ
เต็งเลย
อายแล้ว
อืมเป่ง
ออกทั่วโลกอย่างเนี้ย
ทั่วโลกเลย
นะคะตัวนี้คือเนื้อคนทำนะเขา
คุณดารณีนะครับนะ
ไปแล้ว
คนทำนะไม่มีฟันเคี้ยว ต้องกินแบบนี้นะคะ
เออต้องกินแบบนั้นแล้วแล้วกินได้พวกชีลาวด้วยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้วอิ่มหมดแล้วบอกนี่นะ
เออนี่นะครับนะ
อิ่มหมดแล้วกลับไปเลย
สปริงนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
นี่เอากลับไปเลยนี่
บอกไม่ เอ่อจะ ไม่กินแล้วถ้วยผักนะครับ
ไม่กินเลย เอาไปกินที่บ้านต่อ
ถ้วยเบรกแตกนะครับโอ้โหนี่
ไปแล้วกินที่บ้านคนเดียวก็ได้
นั่งกินข้าวไปตดไป เดี๋ยวนี้เจโซมีน้ำมีนวลเด้อ
อืมอืม
นะคะไปแล้ว
อืม
เหลือแต่ถ้วยแจ่วนะคะ ตอนนี้ ฮะ ได้ได้ช็อตเด็ดพอดีนะ ก็ละ
อืม
กำลังเคี้ยว <laughs> ตดพูด
อืม
รถใครเข้ามาตรงนี้วะ
อืม รถใคร
สองคันแหละ
ฮะ อ๋อ
อืม
ลงมาเลยเหรอ
อืม รถใครมารถใครมา
อ่ะ ไปดูดิ ไปแล้วอยู่ไม่ได้
อืม
ฮะ
อ้าว
เอ็มเดอร์ เอ็มเดอร์เหรอ
เอ็มเดอร์เหรอ
อ๋อกับใครอ่ะ
กับใครอ่ะ ข้างหลัง
กระบะกระบะด้วยเว้ย
เขามาเยี่ยมพี่กิ๊กหรือเปล่า
ไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวเราเดินลัดไปดู รถใครมา เป็นเอ็มเดอร์นะคะ มาเยี่ยมนะคะ มาเยี่ยมพี่กิ๊กนะคะ ที่เอ่อล้มเมื่อวานค่ะ มัวอีกแล้วเหรอ ทำไมเป็น กล้องกล้องมีปัญหานะ พี่เจ้าคุณ ป้ากิ๊ก กับ ป้ายุกิฝากขนมมาให้ ขอบคุณครับคนดีวุ้ย ป่ะกลับบ้านมา จะนอนกับพี่ตาภูบ่ ทำไมอ่ะ แม่จะกลับบ้านแล้วเนาะ
ฟ้าใหม่
นะคะฮะ เออ แม่ถ่ายอ่าอัดคลิปกับลูก ตำมะฮุง เดินไปก็เดินมาอยู่แค่นี้แหละค่ะ คลิปของเราก็จะมีแค่นี้
ขอบคุณป่ายางหรือยัง ขอบคุณป่ายางที่ให้พวกเราได้ทำนู่นทำนี่ได้มีคลิป
สาธุ เห็นแต่หมกพริกพี่น้อง
สดไปสามคำเสียบของเจียวเจ้า ขึ้นมา
โอ้ย ใส่เบิ่ง
อยากกินเหรอ
ท่านแม่ท่านแม่
อือ เผ็ดบอก
บ่เพชรดอกเจ้ากุ้นกินได้
หนูหนูเคยกินพริกแห้ง
เหรอ
กินพริกแห้งกับข้าวต้มไม่เผ็ดเลย
อืมเจ้าคุณกินได้ไม่เผ็ด
อ้าย ชวด
ต้องเอาพริกพันเม็ด
จวดพี่น้องจวด
ต้องเอาพริกพันเม็ดแม่ถึงจะบอกว่าจวด
นะโอ้โอ้
จวดคัก
ยุงกัดแก้ม ยุงกัดเจ็บเจ็บเนาะ
แม่แม่ถ้าแม่พูดว่าจวดแม่ต้องเอาพริกหนึ่งพันเม็ด
นะ
ตำหุ่งไปได้เนี่ย
ตำกินนี่แล้ว
อืม ตำนี่เนาะเนาะมดอยู่ตินน่ะ
บ่กิน คอย
ฮะ
คอยอยากกินตำบักหุ่ง
อืม
ต้องยุงกัดแก้ม
นี่นะคะ ใครบอกว่า ทานข้าวเย็นแล้วจะอ้วน นี่เด้อพี่น้อง อัน พี่นี่น่ะทานแต่ข้าวเย็นนะ
กินรอบดึกก็กินกินแล้วก็นอนจ้ะ
ข้าวเช้ากับเที่ยงนี้ไม่แตะนะพี่น้องนะมากินอืม
อืม ไม่แตะไม่แตะกินกาแฟ
กินเย็นกับดึกนะ
เอา
หุ่นนี่นี่
สัตว์คน
เป๊ะเลย เด้ออันนี้ขอขอขอให้เปรียบเทียบเด้อผู้ใดว่า
กินอีหลีกินอีหลีกินอีหลอข้าวเหนียวก็กินกินแล้วก็นอน
อืม
บ่ต้องขะล่ำ
ไม่แต่คนว่ากินข้าวแรงอ้วนเนาะ
บ่ ข้าวเหนียวก็กิน อิหยังก็กิน กินตามใจปาก
ใครไม่ได้กินข้าวจะค้ำยังอ้วนเลย
อืม แต่ว่า ตอนเช้าตอนเที่ยงบ่กินค่ะกินกาแฟ
พอกินข้าวจะกินอยังเงินเนาะ
เพราะว่าตื่นสาย ก็เลยบ่ได้กิน
อืมรู้แล้วเคล็ดลับเออเราต้องตื่นสาย
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
อืม
ตื่น
ตื่นสายไม่ได้บ่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินกินกาแฟแล้วมันอิ่ม
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
อืม
ขยะ
อ้าตำบักหุ่ง
อื้อหือ
น้ำปลาร้าตำหมูแซ่บนัวหนู
น้ำปลาตำนัวแซ่บนัวนัว
แม่น เจ้าคุณผู้รู้
เขาโฆษณาบ่ลูก
หือ
โฆษณาโป
เจ้าคุณผู้รู้ว่ะ อือหือ แซ่บคือเจ้าคุณว่าตั่วหนิ
แซ่บบ่ต้องเติม
อืม
เทื่อเดียวจบ
อืม
สุดน้ำอีก
ๆอืม
กินแต่ตอนก็ยังเผ็ดแล้ว
บ่สดน้ำบ่สะใจ
ต้องกินไหม ถึงจะสะใจ ชีชีต้องหลายนัด
โอ้ย
ต้องกินต้องต้องกินไหม
ตำหุ่งรอบดึกพี่น้อง
เด็กขี้ไปตั้งหลายนัด เอามาเลย
แซ่บนัวเนี่ยลองชิมต้มแล้ว
ส้มตำรอบดึก
แต่เราไม่ได้ใช้น้ำปลาร้าตำนัว เหรอแม่
เก็บอุปกรณ์ต้มบักหอยก็มี
ซุปบักเขือก็ม
ต้มบักหอย
ี
ต้มหอยตำหอยแครง
แม่น
ตำมะคุง
แม่น
ข้าวเหนียวมีป่ะน่ะ
บ่มี บ่
คันมีเอาบ่
มีสิที่เพิ่นเอามา
เดี๋ยวไปเอามาให้
โอ้เอาไข่ให้เพียงหนึ่ง
โอ้อยู่นี่ก็ยังหลายอยู่
เอาโลดเนาะ
ผู้ใดบ่มีกินก็แบ่งเพิ่นไป
เบ่งมาเอาโลด
เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวมาให้ พี่นีนะ พี่น้องนะ
หา ยาอาชีพไม่รู้บอกว่า
ไปไปเอาข้าวเหนียวอยู่บ้านยายซอนมาไป
เห็นอยู่แต่ไม่รู้ไปไหน นะ
เอา
ไปแม่ใส่เนี่ย
หาไหมจะเป็นคนหาให้ไหม
เยอะบอกแม่เบ
หื
หรือหาก่อนแล้วกันเอา
บอกแม่เยอะไม่เยอะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ติ๊บข้าวเหนียวนะลูกอยู่คนยายซอนนะ
ใครกันเลย
มันกินข้าวแล้วไปล่ะ
รู้จักกี่บ่
บัว
เอา
กำลังเล็งน้ำกันอยู่
โอ้ยคือบ่กินคือบ่กิน
มีปัญหาอยู่ เจอน้ำบ่ได้นะ
ต้มบักหอยเนาะ
เฮ็ดหยังกัน
มันก็เย็นแล้วบ่กินแต่ว่า
ตอนน้ำครับ น้ำมันบ่พอปั๊มมันบ่พอไอ้ มันต้องเอาน้ำมาไว้บนแท่งแบบเจ้าเฮ็ดอะ
อืม
แท่งเสร็จแล้วเอาปั๊มมาดูดอีกทีนึงมันจังแห้ง
แล้ว
คือเห็นลุงพันธุ์นี่
แรงดันบ่พอ
แรงดันบ่พอ
ย่างมาเบิ่งคือยังเพิ่นอยากแห้งแท้
ต้นนำไปใส่
ว่าเพิ่นหิวข้าวตัวเพิ่นบ่ได้กินข้าวเด้
คือบ่กินซะก่อน
อย่านบ่แล้ว
โอ้ยต้มบักหอยมันเย็นมันก็เย็นมันบ่แซ่บ
แล้วอย่าเพิ่นกินนั่นละเร่งร่างกันร่างดีแล้ว ของแพมพันได้ให้เด้อนี่มาขามให้แพมนำเด้อ
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว ยั่วยั่วอยู่เลยอ่ะ คุณเก้าอี้มานั่ง
อืม ยืนกินอยู่แล้วมันกินได้หลาย
เอา
เดี๋ยวเร่งระบบไฟก่อน
อันนั้นแล้วมันยังโอนอ่ะ
เร่งไฟมันแล้วด้วย
เขาบอกเขาจะกินได้หลาย
กินข้าวเลยนะนี่ แข็งเป๊ก
สองห้าเดือน
<laughs>
ผมค่อยจะหาสองอีกไหมฮะ
ก็จะใกล้จะคลอดแล้วนะคะ
มาบ้านนี่ครบเครื่องหอมครบยังครบเบิด
โอ้เก่ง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 
หามาหาหยัง
พี่ตา
อ้าว
มีเบิดเลย
กินข้าว
ไม่จริง
อ๋อ
พี่น้องอันนี้คือมื้อเย็นนะนี่ ซีดขนาดนะคะ
เอาออกกันละมั่งเนี่ย
มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย ขมกับเผ็ดไปกันน้ำดิได้บ่
นั่นล่ะเขากินแซ่บตัว
หืม
ยำกรอบๆกินกับตำหอยแครงกรอบๆบ่เผ็ด
แห้งเผ็ดก็เก่า
บ่ขม
บ่หวาน
อันอันนี้ขนมกินแก้เผ็ด
บ่เปรี้ยว บ่หวาน
พอจะบอก
บ่เปรี้ยวบ่แซ่บ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะโซยก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ